บ่เรียกเขาเบาเลย เขาเลยอ่ะ คือเตา
บ่ ถ้าตามความเป็นจริงเลย ถ้าเขาเบาก่อนแล้วค่อยเผา
เออ แม่น ต้องเขาเบาก่อนแล้วค่อยเผา อันนี้ไปเผาเลยแม่ โอ้
บ่รู้ไหมนี่ บ่รู้หลักนี่นี่
มันบ่เกี่ยวกับเจ้าดอก เกี่ยวกับมันตู้เตาอีกแหละ ตู้เตาแล้วตายน้ำ แล้วตายโหงอยู่ ตีไพ่นะ
ตะคริวกินบ่
มันเลยกิน มันเลยเอา มันเลยได้งานแล้ว
ตะคริวกิน
ยายกองนี่ ยายกองนี่ตายโหงกัน ตอนนี้เขาเบาอยู่
พ่อมันเนี่ย เผาแล้วบ่
เอาแม่น บ่เอา บ่เอามัน เราตายแล้วลูกยังดีล่ะ
มันเร่ง
เผาจะดูแล้ว
เผาโดนแล้ว
แม่น เผาจะดูแล้ว
วานมันได้เผาขึ้นแล้ว
ปีกว่าแล้ว ปีครึ่งแล้วบ่นี่
บ่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องบ่เจ้า
กูนี่บ่รู้เรื่อง
โอ้ นี่แต่ข่าว
ยายกองเราก็ตายจะดูแล้ว เราตอนตายตอนไปพ่นยุ่งมา มันวอมา ว่ามึงวอ 40 มาเกิดอุบัติเหตุซับจังหวัด คนตายไง ก็เลยมา เฝ้ามา คนนี้ขี้แห้งแห้งเลยเว้ย คนขับรถน่ะ
วันที่ 17 17 เลขออกเนาะ 7 9 มันใส่เบอร์อะไรเดียวเนี่ย
เบอร์ 9 เออ พอออกมันแล้วเขาเบาเนาะ ลืม ไม่ได้เผา ไม่ได้เผา พอออกมันแล้วเขาเบาอยู่
เออ พระราชทานเพลิงศพอยู่ตัว
เรายังเขาเบาอยู่ เดี๋ยวอีกบ่โดน บ่โดนนั่น โอ้ 3 ปีเนาะ
สิพระราชทานเพลิงศพอยู่ ขอไฟได้แล้ว
ลืมข่าวแล้วยังเขาเบาอยู่ เขาบอกพ่อมัน พ่อมันเราบ่ได้ตายโหงเด้ เราตายย้อนโรคหลายโรคอยู่ บ่ก็ยายกองเลย
เบิดแล้วอะ ไอ้น้ำซุปมันน่ะ
เด้
ไหน น้ำซุป
น้ำซุปมันน่ะ
เบิดแล้ว
จบส่ำนั้นแหละ
เอ้ย เบิดแล้ว เอา
ถามซื่อ บ่ได้สิกินต่อดอก
เอาน้ำธรรมดาใส่
เออ
แรกๆ น่ะ ตู้เตาอ่ะ ไปเฮ็ดดียังบ่รู้คือกัน อยู่ด้วยจมน้ำ น้ำมันก็บ่ว่าลึกเด้ แปลกบ่ล่ะเจ้า น้ำบ่ลึกเนาะ น้ำเพียงคอข่อยนึง ตายจั่งใดบ่รู้ คือบ่รอด เฮ็ดกินหยังบ่รู้คือกันล่ะ